ใบลับของแท้ สิบหก กันยา มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบกันกับ อี พี ที่ สิบเอ็ด สำหรับใบลับของแท้ สีม่วง งวดใหม่ สิบหก กันยา มาแล้วค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมีใบลับ งวดที่แล้วให้ สามหนึ่ง หางเดียว ออกสองตัวล่าง สามหนึ่ง ตามมาด้วยเลขเด่นหลักหน่วยระยะสั้น สำหรับงวดนี้ ถ้าพร้อมแล้ว มารับชมและเก็บข้อมูลกันเลยค่ะ สำหรับแนวทางแรกตามโจหัวกันเลยกับเลขใบลับ แอดมินลงผลงานงวด สิบหก สิงหาคม ให้มา หกห้า หางเดียว ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดหกห้า และงวดหนึ่งกันยา สองตัวล่างหางเดียวได้ สามหนึ่ง ปรากฏว่าเข้าเลขท้ายสองตัว สามหนึ่ง สำหรับงวดใหม่นี้ สิบหก กันยายน ใบแท้ให้มาแล้ว สองตัวเม็ดเดียว นั่นก็คือ ห้าสี่ งวดนี้มีคนเอาไปปั่นกระแสกันเยอะนะคะ ระวังกันด้วยค่ะ เบาได้ก็เบานะคะ มาดูกันต่อที่สูตรเด่นหลักหน่วยบนระยะสั้น แอดมินนำมาฝากในงวดที่แล้ว นี่ก็คือคลิปงวดหนึ่งกันยายน ให้เด่นหลักหน่วยเลขหก ปรากฏว่าท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สามห้าหก มารับชมข้อมูลงวดใหม่กันต่อ งวด สิบหก กันยายนนี้ สูตรเด่นหลักหน่วยบนระยะสั้น ให้เลขเด่น ห้า มาต่อกันด้วยแนวทางเลขเด่น อี พี หก ชนเด่น อี พี สอง สถิติลงงวดแรก สิบหก สิงหาคม ได้เลขชนเด่นที่เลขสาม ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดหกห้า และเลขท้ายสองตัว หกสาม เข้าหลักหน่วยล่างเลขสาม ต่อมางวดหนึ่งกันยา ได้เด่นชนกันที่เลขห้า ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สามห้าหก และเลขท้ายสองตัว สามหนึ่ง เข้าหลักสิบเลขห้า สำหรับงวดนี้ สิบหก กันยายน ระหว่าง อี พี ที่หก กับ อี พี ที่สอง ไม่มีเลขชนนะคะ มีแค่เลขเด่น สาม และ เจ็ด เซฟเก็บไว้เป็นข้อมูลกันได้เลยค่ะ ส่วนแนวทางนี้เป็นแนวทางเซียนลุน รัฐบาลมัดตัวเน้นในวงกลม ชุดเน้นสองตัวมี เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สี่ เจ็ดสี่ ศูนย์หก และหกเจ็ด สามตัวมี หกเก้าสอง หกเก้าสาม หกเก้าสี่ หกศูนย์สี่ ศูนย์หกเจ็ด สี่หกเจ็ด และศูนย์เจ็ดสี่ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ใบนี้แม่นขั้นเทพ สถิติผลงานล่าสุด งวด สิบหก สิงหา ให้เลขเด่น แปด ท้ายรางวัลที่หนึ่ง ออก แปดหกห้า เข้าเลขเด่น แปด ที่หลักร้อย ต่อมา หนึ่ง กันยายน ให้เลขเด่น ห้า ท้ายรางวัลที่หนึ่ง ออก สามห้าหก ปรากฏว่าเข้าเลขเด่น ห้า ที่หลักสิบ และให้ถูกคู่บน ห้าหก และนี่ก็คืองวดใหม่ สิบหก กันยายนนี้ ซองแม่นขั้นเทพ ให้เลขเด่น สอง สำหรับชุด สอง ตัวมีเลข สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองหก และ สองเก้า มาต่อกันที่ชุดเลขเด่นหลักสิบ เลขท้าย สอง ตัวล่าง มีสถิติให้ชม เก้า งวด ในงวด สอง พฤษภาคม ให้เลขเด่น ศูนย์ สี่ สอง ผลรางวัลเลขท้าย สอง ตัวออก ศูนย์ หก ให้ถูกหลักสิบล่างเลข ศูนย์ งวด สิบหก พฤษภา ให้เลขเด่น หนึ่ง หก แปด ผลรางวัลเลขท้าย สอง ตัวออก แปด เจ็ด ให้ถูกหลักสิบล่างเลข แปด งวด หนึ่ง มิถุนา ให้เลขเด่น หก สอง เก้า ผลรางวัลเลขท้าย สอง ตัวออก สอง ศูนย์ ให้ถูกหลักสิบล่างเลข สอง งวด สิบหก มิถุนา ให้เลขเด่น แปด ศูนย์ หก ผลรางวัลเลขท้าย สอง ตัวออก ศูนย์ หก ให้ถูกหลักสิบล่างเลข ศูนย์ งวด หนึ่ง กรกฎาคม ให้เลขเด่น หก เก้า ห้า ผลรางวัลเลขท้าย สอง ตัวออก เก้า หนึ่ง ให้ถูกหลักสิบล่างเลข เก้า งวด สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่น สาม สอง เจ็ด ผลรางวัลเลขท้าย สอง ตัวออก สอง หก ให้ถูกหลักสิบล่างเลข สอง ในงวด หนึ่ง สิงหาคม ให้เลขเด่น หก ห้า สาม ผลรางวัลเลขท้าย สอง ตัวออก ห้า ศูนย์ ให้ถูกหลักสิบล่างเลข ห้า งวดสิบหกสิงหาคมให้เลขเด่นหก สี่ สอง ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวออกหก สาม ให้ถูกหลักสิบล่างเลขหก และงวดหนึ่งกันยายนให้เลขเด่นหก หนึ่ง สาม ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสาม หนึ่ง ให้ถูกหลักสิบล่างเลขสาม นี่ก็คืองวดใหม่สิบหกกันยายนนี้ ให้เลขเด่น เจ็ด สอง สาม เน้นที่หลักสิบล่างนะคะ มาตรงกันเลยกับเลขชุดที่ทีมงานสรุปไว้ใน อี พี ที่เจ็ด ให้เด่นที่ชุดสองตัวล่าง สามศูนย์ และ สามแปด มาดูกันต่อที่เลขเด่นล่างแนวทางสูตรล๊อคประจำวัน สถิติผลงานให้เลขเด่นเลขท้ายสองตัว สามสิบหก หาง ถูกสองตัวล่างติดต่อกันมา สิบหก งวด ให้ถูกถึง สิบสี่ งวด ผลงานล่าสุด หนึ่ง กันยายน ผลหลังบัตรเลขท้ายสองตัวออก สามหนึ่ง เลขไม่เข้านะคะ และนี่ก็คืองวดใหม่ สิบหก กันยายนนี้ ล่างสุดล๊อคประจำวัน ดูในภาพเอานะคะ ตามมาด้วยแนวทางคุณยายผา ให้เลขเด่นชุดคู่ท้ายบนล่าง มาดูผลงานที่ผ่านมา วันหนึ่งกันยายน ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวออก สามหนึ่ง เลขหลุดตามแนวทางสูตรล๊อคประจำวันไปด้วยกันเลยค่ะ และนี่ก็คืองวดใหม่ สิบหก กันยายนนี้ คุณยายผาให้เลขเด่นชุดคู่ท้ายบนล่าง ตามภาพนะคะ ส่วนเลขตัวไหนจะมา ผลรางวัลจะออกอะไรนั้น ก็ไปคอยลุ้นกันค่ะ ขอย้ำเตือนกันอีกครั้งนะคะ ว่าวิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
Sorry ass D J.